เอารอยอยู่ไหนก่อน วันนี้ตัว รถ ยี่ห้อ TANK สามร้อยนะครับมา จัดแนวแคมป์นะครับ นี้ป้ายแดงนะครับ TANK สามร้อย มาติดตั้งตัวเต็นท์Alumax Pro นะครับ ตรงตัวสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้Alumax Pro ไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะบันไดดำ อันนี้ตัวบันไดดำขึ้นไปดูภายในเต็นท์นะครับ มีชุดไฟ แอล อี ดี ให้ด้วย ตัวนี้ฟูกหนา นอน หัวนอนก็ไม่อับนะครับตัวนี้ทรงสามเหลี่ยมยกสูงแล้ว ตัวกระเป๋าใส่รองเท้าให้ด้วยครับ ติดตัวออนนิ่งนะครับตัวนี้ออนนิ่งกล่องอลูดำ เป็นรุ่น semi auto นะครับตัวนี้เป็นกลไก auto ปุ่ม ออกตัวนี้เป็นผ้าหนัง ไวนิลนะครับ โครงเป็นอลูหมดเลยครับ แทงสามร้อยจัดแนวแคมป์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับร้าน LEK-PMYAUTOSHOP เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า เป็นตัวแทนติดตั้งแบรนด์ maxX equip นะครับภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะครับ ตัวสวยงามกับแทงสามร้อยนะครับ แนวแคมป์